ถ้าพูดถึงอัญมณีเทอร์คอยซ์ทุกคนต้องนึกถึงสีฟ้าที่มีลักษณะเด่นของเขาใช่ไหมคะ แต่ความจริงนะคะเทอร์คอยซ์ไม่ได้มีแค่สีฟ้าเพียงอย่างเดียวค่ะ อาจจะมีแร่ผสมอยู่ทำให้เกิดลวดลายสีทองบนตัวเทอร์คอยซ์ด้วยนะคะ เรานะคะจึงเกิดไอเดียการทำประกายทองบนตัวเทอร์คอยซ์ขึ้นมานั่นเอง วัตถุดิบที่เลือกใช้ค่ะ ขวดแก้ว สีสเตน ดินขาว และทองคำเปลวค่ะ เครื่องมือที่ใช้นะคะ มีตั้งแต่เครื่องบด เครื่องอัดไฮดรอลิก เตาเผา ครกหิน ตะแกรงร่อน แล้วก็เตาอบแห้งค่ะทำก็เริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ โดยการนำแก้วโซดาไลม์นะคะ ไปบดหยาบ แล้วก็บดละเอียดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำไปร่อนคัดไซส์ให้ได้ ห้าสิบสาม ไมครอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำวัตถุดิบทั้งหมดค่ะ มาผสมกัน แล้วก็นำไปขึ้นรูปด้วยเครื่องอัดไฮดรอลิกค่ะ แล้วก็นำไปเผานะคะ ที่อุณหภูมิที่เหมาะสม เมื่อได้ชิ้นงานออกมาแล้วนะคะ ก็นำมาสร้างสรรค์ผลงานเครื่องประดับเลยค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เรามีแรงบันดาลใจค่ะ มาจากปีกของผีเสื้อที่สวยงามนั่นเอง ซึ่งเทอร์คอยซ์นะคะ ที่ทำจากวัสดุกลาสเซรามิกค่ะ จะมีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัวของกลาสเซรามิกก็คือ มีความแข็งแรงนะคะ มากกว่าตามธรรมชาติ ทนต่อรอยขีดข่วนค่ะ และที่สำคัญนะคะ สีสันเนี่ยก็ไม่จืดจางลง และก็สามารถเลือกเฉดสีได้ตามความต้องการของแต่ละคนได้ด้วยค่ะ และเนื่องจากวัตถุดิบหลักของเราคือแก้วโซดาไลม์ ทำให้สามารถช่วยลดปัญหาขยะที่ย่อยสลายยากในสังคมได้ด้วยค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ยังทำให้เกิดประโยชน์โดยการเพิ่มมูลค่าขยะเหล่านี้ให้เป็นอัญมณีเลียนแบบเทอร์คอยซ์ที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ